ส้มตำยั่วๆ จ้า แกล้มกับเห็ดขม เห็ดก็บ่ขมดอก สมชื่อเห็ดขมอยู่ แต่ว่ามัน
มันบ่ขม
มันบ่ขม แซ่บเนาะยายเนาะ อุ้ย ซิมน่ะแซ่บๆ มีดักแด้พร้อมด้วยจ้า แคบหมู สามสหาย มีเห็ด มีดัก สี่สหายเนาะ
โอ๊ย แบบก็บ่ถึง ห้าสหาย
ห้าสหาย โพดพิลึก
โพดโพ บักโม่บักแตง
โพดบักโม่บักแตง
กินกับผักเขากับพี่ดื้อ ผักแล้วมาค่ะ
ผักเขาก็เอาของเขามาหลายโพด ห้างเขาบ่เห็นตัว เขาบ่เห็นดอก
เห็น หัวมัน มันบ่ค่ะ เอาซื่อๆ มันบ่เป็นหยังดอก มันบ่ได้
ยังบ่ได้ไปขาย ผักพันเขายาย ม่วนเขาผัก
ผักกรอบๆ เพิ่น
เผ็ด
ไม่จะที่จะตั้ง
เพิ่นกิน เพิ่นบ่กินดอกส้มตำ
เป็นดอกเนาะ
มันเผ็ด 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 เจ้าที่เพิ่นกินบ่เป็นดอก
เป็นหลุดเลยเฮ้ย
ก็ไปสิงาหักพวลงมานี่ซะ